เดี๋ยวนี้เซลล์ข้าวโพดจัดตามงบลูกค้าเลย มีงบเท่าไหร่นะคะ inbox มาได้เลยเซลล์ข้าวโพดเสนอให้ได้หมด
คร
สวัสัดีค่ะ
บ อยู่กับข้าวโพดคนสวยแห่งสัมพันธ์
ค่ะ ใช่แล้วสาวสามพัน
<laughs> วันนี้ต้องไปประกวดอะไรนะเทพีสงกรานต์
ใช่เหรอไม่ได้ไป
<laughs>
อ่ะวันนี้นะคะก็นำตัว MU-X นะคะท็อปสุดของรุ่นเครื่อง 3,000 ใช่แล้วค่ะ
4x4
มาแต่งนะคะเป็นเจ้า RS นะคะ รออยู่แล้วเติมเข้าไปอีก เดี๋ยววันนี้ให้พี่ปอนรีวิวเรื่องชุดแต่งว่าวันนี้เรามาใส่อะไรกันบ้าง
ได้เหมือนรถที่ร้านเลยสีเดียวกันด้วยนะครับ 4x4 ด้วยอ่ะอันแรกเลยฝากระโปรงนะครับตัวพรีเมียมอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นงาน vacuum ประกัน1ปีเต็มเคลมทุกกรณีง่ายๆเลยนะครับคันนี้ก็มีฝาหน้าครอบฝาท้ายครอบกระจกมองข้างเดี๋ยวไล่ดูไปนี่ครอบกระจกมองข้างตัวนี้ขายดีอยู่แล้วนะครับอ่ะก่อนจะไปถึงข้างหลังไล่จากข้างหน้าก่อน T37 อันนี้ลูกค้าเลือกเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สีเทากันหล่อๆเลย
อันนี้เป็นงาน KM นะครับเทากันหยอดแดง 18 กล้อง 9 offset 0 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง Nitto 420 SD 265 10 18 นะครับแล้วก็มีช่วงล่างเป็น Profender หมุนที่สุดเลยแน่นอนว่าขายดีที่สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับ Profender ตัว Queen Series นะครับนี่หล่อๆปรับ 16 ระดับโหลดหน้า 1.5 นิ้วไปด้านหลังข้างหน้า 1.5 ข้างหลังโหลด 2 นิ้วก็เป็น step ปกติของ Profender เขานะซึ่งตอนนี้เขากำลังจะออกตัวที่เป็นโหลดหน้า 3 นิ้วหลัง 4 นิ้ว
นี่
แต่รอก่อน
สายซิ่งเลย
เหมาะสำหรับวัยรุ่นสายซิ่ง
ก็รอเลยอีกนิดนึง ใครที่มี
นิดนึง
plan ที่จะใส่โช้คนะคะ โหลดหน้า3หลัง3นะคะ
ใช่
รอได้เลยนะคะจัดเต็ม
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่
อ่ะ ใช่ เดี๋ยวรอ
คือโรงงานกำลังรีบทำให้อยู่ก็คือหลังสงกรานต์มาลุ้นกันว่าจะออกหรือเปล่า
มาแน่นอน ใช่ค่ะ
ในด้านหลังนะครับก็เป็นข้อฝาท้ายแบบแยก 2 ชิ้นของเราจะเว้นช่วงนี้ไว้นะครับสำหรับ MU-X 2025 ก็จะดูสวยงามติดตั้งง่ายนะครับประกัน 1 ปีเหมือนกันตัวนี้เป็นงาน vacuum เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะโหลดด้วย Piggyback Sub Tank ปรับ 8 ระดับนะครับโหลดด้วยสปริงหลังสำหรับรถที่เป็นคอยสปริงแยกหล่อๆแบบนี้เลยโปรโมชั่น
จริงๆ โปรโมชั่นเซลล์ข้าวโพดอ่ะจัดให้เต็มอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหรือว่าของแถมหรือว่าส่วนลดนะคะ
อือฮึ อือฮึ
สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เซลล์ข้าวโพดจัดตามงบลูกค้าเลย มีงบเท่าไหร่
อาจจะไม่อยากได้เต็มแบบนี้ก็ได
ใช้่ หรือว่าอยากได้มากกว่านี้มีงบเท่าไหร่นะคะ
อ่าฮะ
inbox มาได้เลย เซลล์ข้าวโพดเสนอให้ได้หมด
โอ้
อย่างคันนี้ก็เป็นของคุณแจ็คลาดลีนะคะ ก็ใช้เงินออกรถ 250,000 บาทแล้วก็ได้ชุดแต่งเต็มๆแบบนี้เลย
อ่าฮะ แล้วรถเป็น 4x4 ด้วยนะครับไป
ใช่ โอเคฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
วันนี้ไปก่อน
ใครที่สนใจ MU-X นะคะ อย่าลืมเซลล์ข้าวโพดนะคะ มาแต่งให้ร้านนักกมลถึงที่เลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ